ถ้าสมมติว่ามันแบบต้องการเทคนิคที่ระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ที่จะช่วยเป็นทิปส์เนาะให้ได้อยู่ร่วมอยู่ร่วมกับความกังวลที่ยังมี
อืม โอเคครับ
well-being อยู่
อืมผมผมจะมีสอง สองชุดความคิดที่เป็นทิปนะครับทำใจปล่อยวางและเข้าใจเอ่อท่านผู้ชมที่ฟังอยู่ชมอยู่ในขณะนี้เนี่ยลองเลือกมาสักคำหนึ่งจะเลือกคำไหนระหว่างทำใจนะครับปล่อยวางและเข้าใจคือจริงๆมันใช้ได้ทั้งสามคำนะครับสมมุติบอกว่ากังวลอยู่อย่างนั้นนะมันกังวลอยู่นะมันทำยังไงมันก็ไม่กังวลทำใจได้แล้วใจอะไรจะเกิดก็เกิดแล้วกันทำใจปล่อยวางและเข้าใจคำว่าทำใจเหมือนจะยอมแพ้นะแต่มันช่วยได้ในระดับที่ว่าอะไรจะเกิดมันก็เกิดนี่คือคำว่าทำใจแต่ปล่อยวางนี่เหนือกว่านั้นนิดนึงปล่อยวางนี่มันแปลว่ามันเริ่มรู้สัจธรรมของโลกแล้วว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในที่สุดเราปล่อยได้เราละได้เราวางได้เราก็ไม่วิตกกังวลนะครับเราก็ไม่ทุกข์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ปล่อยวางได้แต่มันมีอยู่คำหนึ่งครับด้วยความที่เราเป็นมนุษย์ปุถุชนนะครับถ้าเลือกเข้าใจถ้าเลือกเข้าใจนะมันแปลว่าอะไรรู้ไหมครับเข้าใจสภาพจิตใจตัวเองว่าเป็นคนแบบเนี้ยนะครับเข้าใจว่าการที่เราเป็นคนแบบเนี้ยการที่จะหาทางออกจากการที่เราเป็นคนแบบนี้ได้เนี่ยมันต้องมีวิธีสินะเริ่มเข้าใจผมยกตัวอย่างเช่นบางคนเริ่มดูตัวเองแล้วเข้าใจตัวเองแล้วปั๊บเดินไปพบจิตแพทย์เลยนะครับเพราะบางคนเนี่ยรั้งไม่ได้ไงฮะรั้งให้รู้สึกว่าคิดคิดวิตกกังวลแบบคิดวนไม่ได้นะครับเมื่อคิดวิตกกังวลแบบคิดวนไม่ได้เมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มบอกว่าไม่ได้แล้วมันรู้สึกว่ามันจะเป็น anxiety disorder แล้วนะครับเริ่มป่วยเป็นโรคแล้วจิตแพทย์ก็จะมีกลุ่มยาบางชนิดให้จะชะลอเขาในเรื่องของการคิดเหล่านี้แล้วกินแล้วจะสบายใจขึ้นนะครับแต่บางคนบอกว่าผมไม่อยากกินยาผมไม่อยากพบจิตแพทย์ในลักษณะของการ diagnosis ที่จะต้องมาวินิจฉัยว่าผมเป็นโรคอะไรอะนะครับก็คุยกับนักจิตวิทยาให้เข้าใจตัวเองนักจิตวิทยาจะดึงความกลัวเหล่านั้นค่อยๆเอาออกมาดึงออกมาแล้วก็แก้ไขเขาจะมีวิธีนะครับอันนี้คือคำว่าเข้าใจนะครับเมื่อสักครู่นี้คุณชิบะบอกว่าเลือกทำใจนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นทำใจเข้าใจปล่อยวางเนี่ยนะครับน่าจะพอตอบอ่าน่าจะเป็นทิปที่ฝากกับทุกท่านได้นะครับทำใจปล่อยวางและเข้าใจ